กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบกับช่องสาวลาวบ่าวกำแพงอีกแล้วค่ะ มื้อนี้หนูสิมาแกงขี้เหล็กใส่หนังเด้อค่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำใบยะนาง น้ำใบยะนางนี่บ่ค่อยปานใดนะคะ อันนี้ก็เป็นพวกเครื่องต้มยำนั่นล่ะค่ะ ส่วนใบขี้เหล็กนี่หนูเอาไปต้มน้ำหนึ่งค่ะ แล้วก็ปั้นออก แล้วก็เอามาตำใส่พริกกับข้าวเบือ หรือว่าข้าวเหนียวแช่นั่นล่ะค่ะ หนูรวมลัดขั้นตอนเลย เพราะว่ามันบ่แม่นขี้เหล็กสดนะพี่น้อง มันเป็นขี้เหล็กที่เขาตำมาแล้ว เอ้ย ที่เขาต้มมาแล้ว หนูบ่ได้เฮ็ดกับข้าวหลายมื้อเด้อค่ะ เพราะว่าเนื่องจากกระทะหนูนั่นมันตุยไปแล้ว หนูก็เลยต้องเปลี่ยนอันใหม่ <laughs> ก็เลยหยุดการเฮ็ดกับข้าวไปหลายมื้ออยู่ คันเขาต้มมาแล้ว บางคนก็บ่ต้องต้มก็ได้ค่ะ เอามาแค่ล้างน้ำหรือว่าผ่านน้ำร้อนซื่อๆก็ได้ แต่ก็ในการแบบว่า กล้องหนูอาจจะปรับเปลี่ยนแสง มันก็เลยดูแบบ เป็นหนังที่เขาต้มนั่นล่ะค่ะ เดี๋ยวปล่อยให้ไว้ให้หนังมันสุก เราจั่งมาปรุงกันเลยค่ะ หนูก็มีมะเขือพวงนำหน่อยหนึ่ง ก็สิใส่ลงไปเลย คันบ่ใส่ก็ โอ้ ข้าวเบือมันสิติดหม้อแล้วเด้ มาปรุงกันเลยค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นแป้งนัวนะคะ เกลือค่ะ น้ำปลาร้าปรุงสุกต้มเอง พี่น้อง เฮาชิมได้รสชาติที่เฮาต้องการแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้หนูสิแกงแบบข้นๆหน่อยเด้อค่ะ ใส่เป็นใบแมงลักลงไปค่ะ แล้วก็เป็นต้นหอม มีแค่นี้เลยค่ะ ผักของเขาก็บ่มีหยังหลาย หนูใส่เป็นต้นหอม หนูก็เลยบ่ใส่หัวหอมลงไปนะคะ เดี๋ยวหนูจะต้องตั้งที่เปลี่ยนกล้องใหม่แล้วล่ะ เพราะว่ามันดูแบบภาพมันแบบบ่สวยเลย ใส่หนังหลายๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้แหละค่ะ ลาไปแล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้อง กระทะ หนูได้กระทะมาเฮ็ดกับข้าว ได้ลงคลิป หนูดีใจแฮงค่ะ เพราะว่าขาดกระทะไปประมาณ 3-4 มื้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ แกงขี้เหล็กใส่หนังฮ้อนๆ สวัสดีค่ะ